สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pui-uk-supon channal นะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับปุ้ยเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะปุ้ยไม่ได้มาแต่งหน้านะคะ วันนี้ปุ้ยมาตอบคำถามนะคะ เอ่อ มาตอบคำถามนะคะ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องวีซ่านะคะ ขอสวัสดีก่อนอื่นอื่นนะคะ ก็มาสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ ยู เค นะคะ ก็สวัสดีทุกคนเลยเนาะ ค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามชมปุ้ยด้วยนะ ค่ะวันนี้นะคะ ปุ้ยมาคุยเรื่องวีซ่านะคะ ปุ้ยก็มาคุยไม่นานเนาะ คือมีน้องคนนึงนะคะ ที่เขาสอบถามเข้ามานะคะ เกี่ยวกับการทำวีซ่าเนาะ ค่ะ คือการทำวีซ่านะคะ มันก็จะแบ่งย่อยนะคะ ก็คือตั้งแต่ สิบห้า ปี ลงมานะคะ แล้วก็ สิบห้า ปีขึ้นไป นะคะ สิบห้า ปีลงมานะคะ แล้วก็มีแบบที่ สิบห้า ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นนะคะ เอ่อ สิบห้า ปีนะคะ ลงมานะคะ เอา เอาง่ายๆนะคะ ก็คือยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังจะต้องอาศัยการตัดสินใจจากผู้ปกครองนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะที่ปุ้ยมาตอบคำถามนะคะ ก็คือน้องคนหนึ่งนะคะ ที่อายุแค่ สิบแปด ปีนะคะ ก็ สงสัยน้องจะไปต่างประเทศนะคะ ปุ้ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ คือ น้องถามนะคะว่าแล้วถ้า สิบแปด ปีนะคะ ต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มันก็มีอยู่สองกรณีนะคะ กรณีก็คือ คุณพ่อคุณแม่ อยู่ที่ไทยไหมนะคะ การที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ไทยหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่กรณีแรกนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่ไทยนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะ พาน้องนะคะ ไปทำ นะคะ พาสปอร์ตได้เลยนะ คือไปยื่นนะคะ พาสปอร์ตได้เลยนะ ก็เออไปไปยื่นเอกสารนะคะ ทำพาสปอร์ตนะคะ ได้เลย เพราะว่าน้องอายุ สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองกรณีผู้ปกครองอยู่ที่ไทยเนาะ ค่ะ ก็เอกสารที่จะต้องเตรียมไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เป็นบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ ทะเบียนบ้านนะคะ ก็อย่าลืมทำสำเนาไปด้วยเนาะ แล้วก็ถ้ามีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอะไรก็เตรียมไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายสำเนาไปด้วยเนาะ แล้วก็มันก็จะมีค่าเสียธรรมเนียมประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ บวกค่า ค่าส่งเอกสารเนาะ เวลาทำเสร็จแล้วอะ ค่ะ ส่วนกรณีที่สองนะคะ ที่ปุ้ยจะพูดถึงนะคะ สำหรับน้องที่อายุ สิบแปด ปีเนาะ ก็คือ ถ้ากรณีคุณแม่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ ใช้ เอกสารเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือต้องทำหนังสือยินยอมนะคะ จากคุณแม่ที่อยู่ต่างประเทศนะ นะคะ ก็คือคุณจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ พร้อมสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมสำเนานะคะ ใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลถ้ามีนะ บวกสำเนาด้วยนะคะ อย่าลืมถ่ายไปนะ เผื่อนะคะ เผื่อเขาถามนะ แล้วก็ หนังสือยินยอมนะคะ จากผู้ปกครองอ่า อ่าที่อยู่ต่างประเทศนะ ซึ่งผู้ที่จะพาไปก็คือ คนที่ดูแลเราอย่างคุณยายอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ที่ไทยอย่างนี้นะ อ่าก็ให้พาไปทำเอกสารนะคะ ให้คุณแม่ทำหนังสือยินยอม ให้คุณยายพา คุณน้องไปนะคะทำ เอกสารนะคะพาสปอร์ตเนาะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมค่าธรรมเนียมไปด้วยนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน นะ แล้วก็บวก จะมีค่าส่งเอกสารด้วยนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเขาก็จะส่งเอกสารกลับมาเราประมาณจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์เนาะค่ะ ก็คือ ง่ายๆไม่ยากนะคะ ถ้าน้องไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาถามหลังบ้านได้เลยนะ อันนี้ปุ้ยก็คือ ทำเป็นช่อง channel ขึ้นมานะคะ ก็เผื่อน้องๆที่อายุประมาณเท่านี้นะคะ สิบแปด ปีนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นคนคนอื่นที่ที่ยังไม่ได้ทำแต่ว่าอายุประมาณนี้นะคะ แล้วก็อยากจะทำเหมือนกับน้องเนาะ ปุ้ยก็เลยทำช่องขึ้นมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะยังไงนะคะ ปุ้ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังทำวีซ่าอยู่เนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ย ยู เค Super Channel ต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย